ประหยัดคุ้มค่าดีไซน์สมบูรณ์แบบคุ้มกว่าซื้อไก่ 2 ตัว ต้องนี่ Brother DCP-T220 ไปแกะกล่องกันเลย นะครับก็ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่อยู่ภายในกล่องก็จะมีสายไฟนะครับผมแล้วก็มีสาย USB แล้วก็มีหมึกสีสี มีสีดำสีชมพู สีฟ้า สีเหลืองนะครับแนะนำถ้าเป็นหมึกแท้ก็จะอยู่ในถุงซีลแบบนี้นะครับแล้วก็มีคู่มือนี่
Okay.
แล้วก็เครื่องนะครับบริเวณด้านหน้านะครับ จะเป็นที่เติมหมึกด้านฝั่งซ้ายมือนะครับ ถาดกระดาษด้านล่างรุ่นนี้ก็ใส่ได้สูงสุดถึง 150 แผ่น ส่วนด้านขวามือนะครับก็เป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายเอกสารขาวดำหรือสีนะครับ แล้วก็ปุ่ม power ส่วนด้านบนก็จะเป็นรหัสของหมึกนะครับ ส่วนสีจะเป็น
Okay.
BT 5000 ส่วนสีดำจะเป็น BTD 60 นี่ก็คือถ้าเป็น BTD 6000 นี่จะใช้ไม่ได้นะครับ มีเครื่องหมายกาบาทอยู่ ส่วนการเติมหมึกนะครับก็เปิดจุกออกแล้วก็เติมสีตามจุกได้เลย ข้อระวังก็คืออย่าเติมหมึกผิดสีนะครับ ถ้าในกรณีเติมหมึกผิดนะครับ
Okay.
ก็ต้องยกปรินเตอร์เข้าศูนย์บริการเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องปลั๊กไฟนะครับ ก็ต่างกับยี่ห้ออื่นนะครับที่อยู่ด้านหลัง นี่ก็สามารถหันเครื่องเข้าชิดผนังได้เลย ไม่ต้องกลัวสายไฟมันเกะกะ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็เป็นที่ใส่กระดาษนะครับสำหรับพวกกระดาษหนาๆพวกกระดาษปริ้นรูปที่แกมเยอะๆนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ด้านหลังดีกว่า มันจะ feed ได้ง่ายกว่า แบบนี้แล้วก็ด้านหลังใส่ได้ทีละแผ่นนะครับใส่ได้แผ่นไม่ได้ส่วนช่องข้างล่างนี้นะครับ
Okay.
ก็กดแล้วก็งัดออกมา นี่จะเป็นช่องสำหรับดึงกระดาษที่ติดออก ก็เปิดฝาสแกนขึ้นมานะครับ ก็จะมีกระจกสำหรับสแกนนะครับ แล้วก็ช่องเสียบสาย USB อยู่ช่องนี้ด้านข้างอ๋อแล้วก็มีคู่มือบอกตรงนี้ด้วยเวลาหัวพิมพ์ตันนะครับ ก็ให้กดปุ่มตามนี้ได้เลย ก็จะเป็นการล้างหัวพิมพ์แบบ manual ด้านบนบาร์โค้ดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคู่มือวิธีแก้ปัญหาสำหรับ error ต่างๆ ก็สามารถสแกนแล้วก็ดูในหน้าเว็บได้เลยส่วนหมึกดำนะครับก็สามารถพิมพ์ได้สูงสุดถึง
Okay.
7,500 แผ่น ส่วนสีนะครับก็สามารถพิมพ์ได้สูงสุดถึง 5,000 แผ่นนะครับ แต่หมึกชุดแรกอาจจะไม่ถึงนะครับ เพราะว่ามีการชาร์จหัวพิมพ์ด้วยการลำเลียงหมึกเข้าไปในหัวพิมพ์ก็อาจจะได้ประมาณสัก 70-80% ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อเรามาได้
Okay.
Rayong OA แล้วก็สุดท้ายนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อที่ได้ติดตามผลงานใหม่ๆของเราโอเคครับ กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรุ่นพี่ของตัวนี้นะครับ เป็นปริ้น Wi-Fi ได้ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันอีกนะครับผม บ๊ายบาย